เอาแล้วกำลังกอดกันแล้วครับ ไม่ดำไม่ดำ ไปแล้ว ตอนเด็กๆก็ยังน่ารัก รักกันแล้วฮะพี่น้องญาติพี่น้องรักกันแล้ว เฮ้ยไอ้ร้ายไอ้ร้ายดุมากเลยครับ เฮ้ยมันดังแล้วมันดังมันออกมันแยกตัวออกแล้ว ไง ไอ้ร้าย อยากกลับมาแล้ววะกลับแล้ว